ตอนที่ 11 การจัดทีมการแข่งขันวู้ดบอล
ใช่ใช่ใช่การจัดทีมต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะ
การจัดทีมการแข่งขันวู้ดบอล 1. การจัดทีมการแข่งขัน 1.1 ใน1ทีมประกอบด้วย ผู้จัดการทีม ผู้ฝึกสอน ผู้ควบคุมทีม หัวหน้าทีม นักกีฬา 1.2 ใน1ทีมประกอบด้วย นักกีฬา 4-6 คน รวมหัวหน้าทีม และนักกีฬาลงแข่งขัน 4-6 คน คิดคะแนนจากผู้เล่นที่ทำคะแนนได้ดีที่สุด 4 คน นักกีฬาที่ไม่ได้ลงชื่อในทีมแข่งขัน ไม่มีสิทธิ์ลงทำการแข่งขัน เข้าใจแล้วค่ะ